5 6 โมงก็ออกตัวน้องมัน
ครับ
วัวคลอดแล้วได้ลูกสาว
โบโบฟาร์ม
ตี 5:15
ฟาร์มงัวบ้านๆนะครับ
ตั้งแต่ตี 1เพิ่งออก
เช้านี้เป็นเช้าวันเสาร์ที่
1 พฤษภาน้อง 1พฤษภาตัวนี้น้อง1พฤษภา
1 พฤษภาคม 2564 ครับ หลังจากที่
น้อง1 พฤษภา
เฝ้าเบิ่งตั้งแต่ 4-5 ทุ่มมาครับ จนเวลานี้ตี 5:15 นาทีนะครับ ลูก แม่วัวอรัญญานะครับ ก็ได้คลอดลูก ออกมาเรียบร้อยนะครับ ครับตอนนี้ก็ ปล่อยให้แม่เพิ่น เลี้ยงลูกดูแลลูก นะครับนี่ธรรมชาติของสัตว์นะครับ ครับลูกตัวนี้เป็นลูกของ พอ KF31 ครับ ยังบ่ทันแน่ชัดเรื่องเพศนะครับตอนนี้
ไปลูกไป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 
ตามสายตาเบิ่งก็ว่ามันเพศแม่แล้วครับ ว่ามันลูกสาวล่ะ นะครับ ออกมาตัวใหญ่มากเลย นะครับ แม่เหนื่อยมาก นะครับนี่
น่ารักจังเลย
สีเดียวคือพอเลยบัด KF31 นะครับ ครับแม่ก็เป็นแม่แบบบ้านๆนี่แหละครับ แต่ว่าเฮาก็พัฒนาสายพันธุ์โดยการเอาน้ำเชื้อนะครับพ่อพันธุ์ที่ ดีนะครับ มาผสมเพื่อพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ข้อข้างกันนั่นนะครับนั่นก็คือ ลูกชายนะครับนะ อายุ 11 เดือนนะครับ อีก20กว่ามื้อก็ครบ1ปีนะครับ นั่นก็เป็นลูกของ CY096 นะครับ สีออกทางพอหมดเลยนะครับ ครับก็สิปล่อยเพิ่นเลียจนว่าลูกแห้งจนว่าลูกได้พุ่นละจังสิได้จับกินนม นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับโบโบฟาร์มนะครับ ก็ขอฝากพี่น้องเกษตรกร ชาวเลี้ยงงัว ไว้นะครับ ว่าการพัฒนาสายพันธุ์ งัวนะครับ ถึงว่า แม่พันธุ์เฮาสิเป็นแบบบ้านๆก็ช่างนะครับ เฮาก็สามารถพัฒนาสายพันธุ์ให้ดีขึ้นได้ ไปเรื่อยๆนะครับ ในรูปแบบที่เว้าไปแล้วนะครับผม ขอบคุณนะครับที่ติดตามโบโบฟาร์มนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กูเสียออกซะ มันสิของขามัน บ่เป็นหยัง